อ้าว เหี้ยกูเจ็บนะเว้ย
อ้าว ไอ้สัตว์ อย่าพูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ
น้าค่อมอยากจะฝากอะไรให้กับแฟนๆคนไทยไหมว่าตัวเองตอนนี้ happy สบายดียังโอเคยังแข็งแรงยังสู้กับมันได้อยู่
สบายดีครับไอ้สัตว์
ตอนนี้กินข้าวอะไรได้ปกติไหมครับ
ปกติ
เจ็บตัวไหม
ไม่เจ็บ
ขั้นเนื้อขั้นตัวไหม
ไม่รู้
ถือว่าโอเคแล้วหมอพาไปตรวจปอดหรือยัง
เอ็กซเรย์แล้ว
อยากจะบอกว่าเนี่ยเป็นผู้ชายที่ดีที่สุดไม่เคยคิดว่าตัวเองตัดสินใจผิดที่เลือกเขาเพราะเขาเป็นคนดีมากดูแลครอบครัวดูแลลูกดูแลเมียดูแลดูทุกอย่าง